อันนี้
ออกเลย
เ
อ้าว
เสียบนี้ก็ได้
จ้าภาพบรรจุยอดเกศถวายทองคำนะ
เจ้าภาพถวายทองคำเลยได้เกศแล้ว
อธิษฐานจิตยังลูก
คะ
อธิษฐานยังคะ
อธิษฐานก่อนเถอะอธิษฐาน
เก ตนี้จะแข็งเมื่อไหร่
อธิษฐานก่อนลูกอธิษฐาน
อยากจะได้อะไรคือ
อธิษฐานเลย
ทองคำนี่บริสุทธิ์
เกตนี้จะอยู่ ร่ำรวย เสียนพระไงยอดแหลมไง
เต็ม
รวยไม่หมดหรอก
ใส่นิดเดียว
ไม่ปูนจะแข็งเมื่อไหร่หนูจะทุบก่อน อย่าพึ่งนี่
อาจารย์
เดี๋ยว
ทำไมไม่ให้
ให้อาจารย์อธิษฐานก่อน
เดี๋ยวดิ
อาจารย์อธิษฐานแล้วสวมลงไปในนี่แหละครับสวมลงไปในท่ออ่ะ อาจารย์อธิษฐานกันครับอ้าว
เต้ยจับให้พระอาจารย์หน่อย
ถ่าย นั่นแหละสวมไปเลย สาธ
สาธุ
ุ เนี่ยถวายทองคำบริสุทธิ์นะในยอดเกตุ
สา ธ
พระธาตุเห็นไหมนีุ่ดวงแก้วบริสุทธิ์ใสบริสุทธิ์พร้อมกับพระธาตุ
สาธ
ไป